สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับกินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินไข่จั๊กจั่นจ้ะพี่น้อง รู้จักบ่ เราก็เคยกินจ้ะพี่น้อง ซื้อมาลองกินเบิ่งเนาะ โอ้ย จักว่าสิกินเป็นบ่พี่น้อง มืออาจสิย่างโดนเกินไปเนาะ ย่างใบตอง ใบตองก็บ่งาม บ่งามจ้ะพี่น้อง แถมมา เขาว่าให้บีออกแบบนี้ บีคำเข้าออกแบบนี้ ลองเบิ่ง โอ้ย เพลี้ยหั่นล่ะพี่น้อง เขาว่าเพลี้ยก็คือเพลี้ย แต่ว่าเฮาเอิ้นไข่ให้มันดูน่ากิน นี่ เอาใส่จั่งซี้เบิ่ง ย่างโดนเกินไปบ่ เอาลองเบิ่ง โอ้ คือเหลืองงามดีแท้ เหลืองดีเด้ นี่ เข้าท่าเด้จ้ะ อู้ มันบ่คิดอิหยังมากมาย รสชาติมันดีเด้ เอ้ย แซ่บอะ นี่บ่กล้าซื้อมาหลาย เสียดายเงิน ย้านว่ามันบ่แซ่บ ย้านกินบ่เป็นจั่งซี้นะ เข้าท่า แต่มันแพงอะแม่เนาะ โอ้ย แซ่บเด้ โอ้ย แซ่บอะ อันนี้ย่างต้องโดนจ้ะ เพราะว่าย่านอัน แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ เนี่ย อันนี้โรยเกลือเข้าไปเลยเด้อจ้ะ ตอนย่าง เพลี้ยอีหยังคือแซ่บแท้ อุ๊ย แซ่บ แซ่บอะ นี่ครั้งแรกเลยจ้ะ นี่ครั้งแรก โอ้โห ฟิน ถึงว่าคนเขาทำไมกินกัน มันแซ่บนี่เอง เขาบายแบบนี้ บายเขาแบบนี้ เออ แซ่บให้เพิ่นอยู่ด้วยจ้ะ ได้จักไข่บุ 30 ถึงไหม เพิ่นว่า 30 เด้ 200 กว่าบาท เข้าท่า เข้าท่า แซ่บอะ ผู้ใดเป็นคนหาแบบคิดค้น แซ่บแบบฟินอะ ใครจะเชื่อว่านี่ครั้งแรก <laughs> เบิดแอนแซน คำสุดท้ายอะ ตุ่มเลยคำเข้าอะ ฟิน อ่ะ นี่ตัวหนึ่ง ใบบุก เป็นมันๆ นัวๆ หอมๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้จ้ะ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชจ้า ขอบคุณจ้า